เอาล่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับจิรุกในเกมที่มีชื่อว่า Midnight Shift Remake ใช่ครับอย่างที่คุณเห็นในthumbnail นะฮะแต่ว่าโดยเนี่ยวิธีเก็บฉากจบลับนะฮะก็คือเกมนี้มันมี3ฉากจบนะ ซึ่งผมเก็บไปแล้ว2เพราะฉะนั้นจะเหลือฉากจบเดียวก็คือฉากจบลับที่ผมจะมาเก็บในวันนี้นั่นเอง แล้วฉากจบลับเนี่ยมันจะมีอยู่ในเวอร์ชันเฉพาะเวอร์ชัน Extended เท่านั้นนะครับก็คือจะไม่มีในเวอร์ชัน Original นั่นเองก็กดเข้าไปเลยฮะ ขอตัดไปตรงหน้าประตูเลยแล้วกันฮะเพื่อความกระชับ โอเคเราก็เข้ามาแล้วนะครับก็ เดินมาเรื่อยๆครับเดินมาตามทางเรื่อยๆเลย ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะฮะก็ เราไม่ต้องเก็บกุญแจเก็บอะไรก็ได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเราไม่เก็บกุญแจแล้วตอนนั้นมันจะ interact หรือเปล่า งั้นเดี๋ยวผมลองไปก่อนแล้วกันนะ ก็คือเนี่ยถ้าคุณเดินมาฮะคุณจะเห็นกองจอมอนิเตอร์จะอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะคุณก็ ชิดที่สุดกำแพงเลยแล้วคุณก็จะเจอเจ้านี่ครับผม มันคือคล้ายๆหุ่นยนต์อะไรสักอย่างใช่ป่ะที่หมุนๆอยู่ก็กดเข้าไปครับ อันนี้เป็นชิ้นที่1โดยเราต้องเก็บทั้งหมด4ชิ้นนะครับก็ มาได้หรือยังไปได้ยัง โอเคเราต้องไปเก็บกุญแจก่อน แล้วก็น่าจะต้องเก็บกุญแจสีแดงอีกทีนะเพื่อให้ หุ่นที่ขวางเราอยู่ออกไปก็กดตรงนี้ครับผม แต่ว่า ถ้าเราหันหลังตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเจอเลขที่2และเราก็จะเจอ อีกตัวหนึ่งที่ซ่อนอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ โดยที่เราจะเก็บมันได้เนี่ยเราต้องเดินมาเรื่อยๆก่อน แล้วรอให้มันมีเสียงล้มของชั้นฮะ3นั่นแหละครับผมจะได้3 2 1เลยไม่เป๊ะเลยก็นั่นแหละก็คือตรงนี้นะฮะเราจะเจอเลข2แล้วก็ตัวที่เรา หาอยู่นั่นเอง ก็เก็บมานะฮะ พยายามเวลาเก็บนะฮะก็ห้ามอยู่ที่กลางจอไว้นะครับผม เพราะว่าเราจะแบบ interact อะไรได้ตรงนั้น ข้ามไปตรงโลก Upside Down เลยแล้วกัน โอเคแล้วก็มาถึงโลก Upside Down แล้วนะฮะ ก็ ง่ายๆเลยเราเห็น shelf นี้ใช่ไหมครับ shelf ที่มันอ้าอยู่ เรามาดูตรงนี้ครับผม เห็นไหมครับ อันนี้คือที่3ครับ วิธีเก็บก็คือเข้าไปใกล้ๆแล้วก็พยายาม เก็บมัน โอเค ก็ไปต่อนะฮะ เราก็จะเจอกับโซนนี้ก็คือโซนใน Urbex นะครับผม โอเคฮะ แล้วเราก็ไม่ต้องเก็บอะไรก็ได้นะตรงเนี้ย เพราะว่า สิ่งที่จะ trigger มันไม่ใช่ การไปออกแหละ ก็คือเราเจออันที่4เลยใช่ป่ะ วิธี ก็คือมองทางขวาไว้ เวลาเข้ามาแล้วก็เจออันนี้ครับ มันอยู่ในกล่องนะ ก็คือเราจะไม่เห็นมัน เราต้องกดแบบสุ่มๆนะฮะ ก็คือพยายามให้มันอยู่ตรงกลางแล้วก็กดสุ่ม กด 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 มันอยู่ไหน โอเค กดเก็บได้แล้ว แล้วก็เสียงขึ้นดังติ้งนะฮะ แล้วมันก็จะเปิด ที่ที่หนึ่งขึ้นมา ก็คือถ้าดู Urbex นะฮะ ก็จะมีการเปิดตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้มันเปิดโดยการเก็บ โมเดลลับนั่นเอง ก็วิธี trigger ต่อไปของมันก็คือเดินเข้ามาฮะ เดินเข้ามาเดิน เรื่อยๆ ก็จะเจอฉากจบนะฮะ ผมจะขึ้นซับให้นะ ผมจะไม่ พากไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันทับกัน แล้ว
Oh, sorry. I didn't know there was someone here. This place is pretty spooky, huh? If you don't like it, I can change the scenery to something a bit less frightening. Stand back. And we're good. See you later.
ก็อย่างที่เห็นนะว่ามี หุ่นที่เราเก็บมาตลอดอะอีหุ่นเล็กๆอะกลายเป็นหุ่นตัวใหญ่เว้ย แล้วก็มาเปลี่ยนฉากให้เรานั่นเองก็เป็นฉากที่เป็นเลขฐาน2ที่อารมณ์แบบเราเขียนโปรแกรมประมาณนี้ แล้วก็มีแรม <laughs> เอาล่ะก็นี่คือฉากจบ Secret Ending นะครับไม่ใช่ฉากจบ